เฮ็ดมาแต่อัน ช่างเพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ด ก็เลยซื้อมาฝาก พ่อมหาผู้เพิ่นมาเฮ็ดอันบ้านให้นี่ล่ะ เฮ็ดออฟฟิศให้ เพิ่นเลยซื้อมาฝากให้เพิ่น <coughs> มีแต่ตะไคร้จูมมันพี่น้อง สิลวกใส่ตู้ไว้ ป่น โอ้ย ใส่แจ่ว แจ่วกิน มันก็ได้มาฝากหลายอยู่ ปาดขามันก่อน ตะไคร้นี่พี่น้อง ข้อยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์ข้อยก็อยากแม่นบ่ อยากอีหลีเด้ บ่แม่นอยากอีหลี แต่ว่า อยากเก็บแหม บ่แม่นอยากกินปานใดเด้ อยากไปเก็บแหม ดีนำเขาเก็บทางอันจังหวัดแพร่ จังหวัดใดพุ้นนะ คืองามแท้ มื้อเช้าก็เบิ่งอยู่โทรทัศน์เลย ยังมาบ้านเด้ อยู่บ้านลูกชาย อยู่ขอนแก่น น้องฮาดเปิดให้เบิ่ง เบิ่งแล้วก็จั่งไปหาอาบน้ำอาบหยังจั่งมาบ้าน ก็เลยไปสำนักงานประปา มาพอดี พ่อมาแต่ร้อยเอ็ด พ่อมาหามาแต่ร้อยเอ็ดแล้วก็เลยเอามาฝาก เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แต่ว่าคันเพิ่นมาเพิ่นก็มีของมาฝากทุกเทื่อล่ะ แต่ว่าบ่ได้หนึ่งก็ได้หนึ่ง ดีอยู่ ที่เพิ่นมาเฮ็ดอันคาเฟ่อยู่อันหลังโรงแรมใหม่ล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดก็ใส่กระจกใส่กันหยังให้ ก็คือเพิ่นเป็นผู้รับเหมาเฮ็ดเบิดนะ มาเพิ่นก็มีของมาฝาก ผู้เฒ่าเนาะ มีมาฝากนิดๆ หน่อยๆ ก็ดีใจเด้ ดีใจอีหลี ฝากแนวข้อยมักพร้อมนี่ ฝากแนวมักพร้อม เห็ดตะไคร้คะน้า ก็สิเอาขามันไปปลูก ไปอันลงทางต้นยางนาพุ้น เพิ่นปลูกยางนาไว้ให้ ถ้ามันเกิดอีหลี บ่เกิดก็แล้วไป ถ้ามันเกิดก็สิดีใจ ยามเห็ดเกิดก็ได้กินอยู่บ้านเจ้าของ เพิ่นว่าล้างมันจั่งบ่เสียถิ่ม เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว เฮาคั้นไปใส่ก็ได้ คันเฮาล้างสดๆ มันสิเปื่อยออกเบิด มันหมุ่นง่ายเด้ เสียงโทรศัพท์ผู้ใดเนาะ ที่นี่ ที่นี่ แล้วพี่น้อง เอาไปล้างน้ำคือเก่าแล้ว น้ำบ่ไหลบัดนี้ บ่มีน้ำทางอันดินทรายออก